สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนคิทเช่นค่ะวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันคือหลายๆคนมักจะแบบร้องยี้เวลาต้องแบบบอกว่าเราจะกินน้ำผักกันนะแต่วันนี้รับรองว่าถ้าใครเกาะติดตามการทำน้ำผักปั่นคลิปนี้นะคะรับรองว่าจะต้องไม่ยี้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะกับน้ำผักเคลปั่นค่ะ สำหรับส่วนผสมนะจริงๆไม่ยากมีอะไรก็ใส่ไปชอบอะไรก็ใส่ไปชอบรสชาติของผักผลไม้ชนิดไหนก็ใส่ลงไปนะคะวันนี้แม่จะมาแนะนำมาแนะนำสูตรน้ำผักผลไม้ที่เรียกว่าเป็นสูตรที่ดึงรสชาติทำให้ทานง่ายแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอย่างแรกก็คือแม่จะใช้นี่แหละค่ะสับปะรดนะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราเป็นน้ำผักเคลปั่นใช่ไหมคะก็จะมีผักเคลนะคะแล้วก็จะมีแอปเปิลเขียวแล้วก็กีวีเขียวหรือกีวีสีทองสีเหลืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ก่อนอื่นเราขอเอ่อพูดถึงสรรพคุณของเคลก่อนเคลเนี่ยจัดเป็นผัก superfood นะเขาเรียกกันจริงๆก็คืออาจจะเรียกว่าคะน้าใบหยิกอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นแบบว่าผักเพื่อสุขภาพมีแบบว่าประโยชน์เยอะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน เอ นะคะโอ้ยสารพัดจะเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะโอเคแต่ถ้าให้กินเพียวๆอ่ะถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะบางคนเอาไปทำสลัดนะคะหรือไปปรุงอาหารอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นผักเคลอบชีสคล้ายๆผักโขมอะไรประมาณนี้เนาะหรือเอาไปทำผัดผักหรือเอาไปทำผักเคลอบกรอบนะคะเป็นของกินกรุบกริบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะทำให้เป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าดีงามเลยนะคะซึ่งอันนี้นะคะต้องขอบคุณ No Bitter Life นะคะที่ส่งผักเคลที่เป็นยอดอ่อนๆแบบนี้มาให้เราเขาเรียกว่า Baby Kale นะคะถุงหนึ่งเนี่ยเขาส่งมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ หนึ่งร้อยกรัมก็จะมีแต่แบบยอด baby kale อ่อนๆต้นความสูงใบประมาณแค่นี้เองนะคะนี่อันนี้แม่แอนก็แบบล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยาล้างผักทำความสะอาดนะคะแต่จริงๆคือต้องบอกว่าอันเนี้ยล้างน้ำเปล่าก็ได้นะเพราะว่าเขาปลูกในระบบปิดนะคะซึ่งคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือแบบว่า zero mile food นะคะไม่ต้องขนส่งผักมาจากระยะทางไกลเพราะผักอันนี้ปลูกในเมืองคือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฟาร์มออร์แกนิกมันต้องอยู่ภาคเหนืออยู่แบบต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ใช่ปะให้ได้เขาเรียกว่าไงให้เจอดินดีๆสภาพอากาศดีๆแต่อันเนี้ยไม่ต้องแบบนั้นก็ได้เขาปลูกในเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งซื้อก็จะได้ของที่แบบสดๆเลยแล้วก็สามารถควบคุมวัตถุดิบได้ว่าแบบเฮ้ยออกมาได้สม่ำเสมอเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งเขาใส่ถุงแบบถุงยืดอายุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งมามันก็จะมีความแบบว่า พอเอาเราไปใส่ตู้เย็นอ่ะมันก็จะไม่เหี่ยวง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะเอาผักเคลเนี่ยใส่ลงไปอาจจะแบบว่าสั่นเฉพาะแค่ก้านจุกๆตรงด้านล่างออกเนี่ยค่ะเห็นไหม เราก็อาจจะหั่นแบบครึ่งอีกนิดนึง ใส่ ไป ชอบกินผักมากชอบกินผักน้อยใส่ไปเลย คือแม่น่ะทำกินมาสักระยะหนึ่งแล้ว ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ พอกินแล้วรู้สึกได้เลยว่าคลี่คล่องคลี่คล่อง <laughs> คือแบบว่าเหมือนไฟเบอร์เยอะอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ และที่สำคัญคือผักใบเขียวอ่ะก็มีธาตุเหล็กสูงด้วยนะคะสำหรับเด็กบางคนที่แบบยี้ผักอย่างน้องกายเงี้ยไม่ชอบกินเงี้ยเขาก็จะแบบเออทานได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆใส่มากน้อยตามชอบเลยแต่แม่จะใส่สลับชั้นกันนะคะ แล้วเราก็จะใส่สับปะรด สับปะรดเนี่ยจะช่วยกลบกลิ่นของผักให้มันหายไปนะคะ เด็กๆก็จะแบบว่า ดีมากเลยจะแบบกินแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าจะเป็นกินผักอะไรเงี้ยค่ะ อย่างพ่ออินอ่ะปกติก็จะไม่ชอบไม่ค่อยชอบทานผัก แต่ว่าพอปั่นอย่างนี้ให้เขาก็จะบอกว่าเออปั่นอย่างเงี้ยให้กินทุกวันหน่อยสิดีเลยอะไรเงี้ย แล้วจะบอกว่าในจานเนี้ยคือ แม่ยังใช้ไม่ถึงหนึ่งร้อยกรัมเลยนะคะ คือเพราะฉะนั้นมันแบบใช้น้อยมาก คือถ้าเราใส่แบบว่าของที่มันมีความหยาบลงความหยาบลงไปข้างล่างเยอะๆ บางทีมันจะปั่นไม่ไปอ่ะ แม่ก็จะใส่สลับชั้นไปอย่างเงี้ย หลายครั้งแล้วรู้สึกว่ามันแบบปั่นได้ง่ายกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลเขียว หลายคนอาจจะแบบมองว่าแอปเปิลเขียวบางทีเราไม่ได้กินเปลือกเนาะ เรากินแต่ไส้ในปอกเปลือกออก ไม่ต้องล้างผิวเปลือกก็ได้ จริงๆไม่ได้เลยนะคะ คือต้องล้างน้ำผักอะไรเงี้ยเสมอๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีสารเคมีอะไรบ้างหรือเปล่าเวลาปลูกอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่จะมี แต่ว่าเวลาเราจับสัมผัสอะไรเงี้ย หรือมีดฝานไปฝานมาเงี้ย มันก็จะโดนเนี่ย มันก็จะสัมผัสเนื้อที่เราจะกินอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ล้างแช่ให้มันสะอาดทีเดียว เพื่อไม่ให้เครื่องปั่นทำงานหนัก เราก็จะ หั่นมันแบบว่าเป็นชิ้นเล็กหน่อย คือถ้าหั่นได้ก็หั่นนะ ที่มันขึ้นอยู่กับศักยภาพของเครื่องปั่นของเราเนาะ เพราะว่าบางบ้านเครื่องปั่นไม่ได้ซื้อมาแบบแพงๆ เครื่องนี้ของแม่ก็ไม่ได้ซื้อแพง เครื่องนึงประมาณพันกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะมีเครื่องแบบหลักร้อยอะไรเงี้ย กำลังในการปั่นมันก็จะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราหั่นให้มันแบบว่าถ้าหั่นละเอียดได้เครื่องปั่นก็จะทำงาน คือจะเห็นว่าแม่แอนจะเลือกผลไม้ที่มันมีรสชาติเปรี้ยว สำหรับใครที่บางทีไม่ชอบเปรี้ยวมากก็อาจจะแบบสลับกันแอปเปิลอาจจะไม่ต้องใช้แอปเปิลเขียวใช้เป็นแอปเปิลแดงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะลดความเปรี้ยวลง เพราะว่าอันเนี้ยสับปะรดก็มีความเปรี้ยวอยู่ในตัวแอปเปิลเขียวก็เปรี้ยวในตัว แล้วกีวีถ้าเราไม่ได้เจอลูกที่แบบนิ่มกำลังกินหรือสุกที่พร้อมกินแล้ว รสชาติมันก็จะเปรี้ยวไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกกีวีเนี่ยก็จะต้องเลือกที่แบบ บีบดูแล้วลูกนิ่มๆหน่อย เคยนะ แรกๆแบบเลือกกีวีไม่เป็นไงแรกๆ ลูกนิ่มๆ มันใกล้จะเสียมันใกล้จะเน่าแล้วไม่เอาดีกว่าเอาลูกแบบแข็งๆสดๆ เป็นไงล่ะ แกะออกมาเปรี้ยวปริ๊สกินไม่ได้เลย ทิ้งอ่ะเสียของมาก
ถ้าเกิดเลือกเป็นผลไม้หวานได้ไหมครับนอกจากผลไม้เปรี้ยว
ก็ ได้ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่อะไรก็ได้ แต่ว่าทีนี้ต้องระวังเรื่องแคลอรี่ในผลไม้แต่ละอย่าง เพราะผลไม้แต่ละอย่างมันก็จะแบบมีแคลอรี่ในตัวอะไรเงี้ย กล้วยอย่างเงี้ยก็จะมีแคลอรี่มากกว่าพวกตระกูลสับปะรดแอปเปิลอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักอะเนาะ คนที่เขาตั้งใจลดน้ำหนักเขาจะรู้ว่าผลไม้อันไหนที่แบบควรกินไม่ควรกินอย่างกล้วยเงี้ยน้ำตาลเยอะคาร์โบไฮเดรตสูงอะไรประมาณเนี้ย ผลไม้แต่ละตัวมันก็จะมีปริมาณไขมันคาร์โบไฮเดรตอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้อง เลือกชนิดผลไม้นิดนึง ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของเราที่เราจะกินเนี่ยเพื่ออะไรสำหรับแม่ก็คือเพื่อให้ ผอมลงหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ เราก็เลยจะเลือกไปในโทนแบบที่มีรสชาติเปรี้ยว แต่ถ้าใครเลือกรสชาติอื่นๆ แล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันเรายังไม่ชอบเราไม่ชอบกินผักเลยเงี้ยก็ใส่เพิ่มเติมมาน้ำมะนาวก็ได้ แม่แอนเคยไปกินอาหารร้านหนึ่งเขาเป็นน้ำคะน้าปั่นอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีอย่างอื่นไม่มีผลไม้อย่างอื่น ก็เลยลองสั่งดูแล้วแบบเฮ้ยว่ารสชาติมันจะแบบเขียวหรือไม่หรือเปล่าหลายคนอาจจะกินผักคะน้าไม่ได้เลย เพราะมันมีความแบบมีกลิ่นเหม็นเขียวอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่แบบเฮ้ยเรากินแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ มันไม่แย่เลย เพราะว่าเขาใส่แบบน้ำมะนาวลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆจะบอกว่าแค่นี้ก็เกือบเต็มละ ขอกดผักลงไปเลยนะนะคะ อยากใส่ผักเคลลงไปอีก เราก็ใส่ลงไปอีก ตามอำเภอใจของเรานะคะ จะบอกว่าทั้งหมดที่เราวางผักเคลไว้ตรงนี้ประมาณสองในสามของถุง แต่แม่จะใส่กีวีสักลูกหนึ่ง เลือกลูกที่แบบนิ่มๆ ถ้าแข็งๆอ่ะมันจะยังไม่สุกยังไม่พร้อมกินมันก็จะเปรี้ยว คือแกนตรงกลางของกีวีอ่ะบางทีมันก็ยังมีความแข็งอยู่นะคะ แม่ก็เลยจะปาดออก ที่กำลังยืนคิดอยู่ว่านอกจากผลไม้พวกนี้แล้วเนี่ยเราใส่อะไรลงไปปั่นมันจะเข้ากันอีกบ้าง
ส้ม
ก็ได้นะส้ม แต่ว่าต้องต้องเขี่ยแบบเรื่องเม็ดให้ออกให้ให้ระวังเยอะๆนะคะ ปึ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่ก็จะใส่น้ำแข็ง เติมน้ำเปล่าว่าให้มันแบบว่ามีความเหลวหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่ก็ทีละนิดทีละนิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นแล้วนะคะ คือมันต้องค่อยๆช่วยเขย่าด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะอย่างนี้ค่ะ คือใบมีดมันแบบ
ใครสนใจซื้อให้ MadameAnn เข้าตรงนี้ได้นะครับลูกค้า
สปอนเซอร์เข้า จะบอกว่าแค่ผักผลไม้สดยังไม่สะใจค่ะ มาดามแอนมีนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Organic Seed นะคะ เป็น Green Mix นะคะ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยผงเคล ผงอัลฟาฟา ผงผักโขม spinach นะคะ แล้วก็ผง wheatgrass ผงบาเล่นะคะ นี่เลยนะคะ ซุปเปอร์สีเขียวใส่มันลงไปนะคะ คือเกสกายอ่ะ น้องเกสกินผักได้ แต่ถามว่าวันๆหนึ่งเขากินผักถึงในปริมาณที่ที่ร่างกายต้องการหรือเปล่าบอกเลยว่ามันไม่ถึงนะ นะคะ เพราะว่าอยู่นอกสายตาเราแล้วก็บางทีแบบแม่แอนก็ อยู่บ้านก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเขาแต่เขากินผักได้นะแต่น้องกายกินผักยากมากเลยนะคะ อันนี้หนึ่งซองจริงๆปกติกินกับชงกับน้ำเย็นน้ำผลไม้น้ำส้มใส่กับเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ใส่ลงไปในผักเพิ่มพลัง booster เข้าไป เด็กๆเราไม่รู้หรอก
นี่คือการหลอกเด็กๆอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แต่จริงๆคือรสชาติมันไม่ได้แย่นะ เราก็ปั่นลงไป หืมกลิ่นแบบกีวีนำ มีกลิ่นของกีวีนำเลยนะคะเดี๋ยวเราใส่ไป ไปเดี๋ยวเราไปเรียกเด็กมาชิมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของแม่ก็จะกินแก้วใหญ่โตๆบึ้มๆแบบนี้เลย ชิม แล้วช่วยบอกว่ากลิ่นอะไรนำมาโด่ง
กินผักค่ะนำมา
ๆมาว่ากลิ่นกีวี
กินผัก อืมกินผัก กินผักเข้ามากิน กินผักแล้วตามด้วยกลิ่นมีกลิ่นกีวีตาม อืมแล้วก็แบบ
ก็ไม่ได้นี่มากมาสามารถกินกรึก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 ได้กลายเป็นไง
มันมีความไอเนี่ยสับปะรดอ่ะอืมสับปะรด
กายอย่าทำอย่าอย่าจิบอย่างนี้ดิเอาปากแค่แตะอย่างเงี้ย กายเอาปากแค่แตะแบบเนี้ย
อย่าแล้วก็มันมีเหมือนเม็ดเม็ดอะไรด้วยไม่รู้
คือกายอ่ะแม่แอนปั่นหลายรอบแล้วกายก็เป็นคนที่ก็ยังไม่กินผักอันนี้อยู่ดีคือกินได้แบบจิบจิบนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ไม่สามารถกินหมดแก้วได้อะไรประมาณนี้ก็
เม็ดกีวี
ช่างเขาเราไม่รู้จะทำไงละโอเคนะคะ ก็ลองดูนะคะผักเคลคือไม่ได้แย่เนาะเอาไปปั่นอย่างเดียวใส่น้ำมะนาวแม่แอนก็ว่าน่าจะโอเคอารมณ์เหมือนคะน้าปั่นที่ร้านเสวยอะจำได้ไหมโอเคก็เป็นเมนูง่ายๆเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับยามบ่ายที่แบบอากาศร้อนแบบนี้นะคะกินง่าย
ใช่สดชื่นดี
อร่อยได้ประโยชน์ด้วยสำหรับวันนี้ Madame Ann Kitchen ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วถ้าใครอยากให้ Madame Ann Kitchen ทำเมนูอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ได้ในนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ